ผมไปนั่ง
ในรอบนี้นะคะพิเศษ
เอ๊ะมันอยากอยู่
เดือนเพ็ญอำนวยพร
แหล่
อย่าฝ่า
ขอเป็นแรงใจ นะจัดให้หนึ่งผลงานความสำหรับพี่ชายแล้วกันนะคะ
เอาน้ำดื่มกับเอามาบ่น้ำเด้น้ำเปล่า
โอ้ยโอ้ยเรามาทายเอาคน
เอา
เอาให้ทายให้ทายเอาคนให้ทายเอาเนี่ย
เอามันว่า กำลังแสบยิงยังยัง
อุ้ยตำบักหุ่งบัก
พี่น้องด้านหลังขยับเข้ามาหากันด้านหน้าเวทีนะคะ
ลูกก็ว่าเอาฟังที่ฟังอันนั้นเลย
ไปหาแม่หาแม่วะ ใกล้สิเที่ยงแล้ว
ให้ไกลใจเกินรอ
แค่ดีสิโทรหา
พอรวยเอาจานไหม
บ่ซักผ้าอยู่
นี่
คอยว่า
ลา
พี่ตา
ลามา
หา
ขออันเขียว
ยา รอสนา
นี่เดี๋ยวอีพอมันพอดีก็ตำคุงนั่น
บ่ มือเข้าเป้า
แม่เอาถุง
หมอ ให้นางเออหมอ
ข้าพ่อใหญ่ใหญ่นาใหญ่รักไปมา เออปูละสิ
ทีละมองแล้วแซ่บ
ทาง
มันจะแหล่ด้วยเดี๋ยว
ใส่นั้นแม่นนอง
เพราะว่าหยังที่อยู่หันมันแสบเนาะ
หัวแม่นเพียงที่เคียงควันเออ
ข้าวหวานไอ้ผ้าอยู่ใส่มือ
แล้ว เอาไว้
เออเอามาเฮ้ย
ไหนล่ะอันอยู่ในอันนั้นกล้วยบวชชีนะเฮ้ย
ไม่ถุงอะไร
หัว
มันบอกว่ามันมันสิเผ็ดเด้มันไปขายหนาพ่อใหญ่ว่าบัดพ่อใหญ่
ไปถึงการไกลอย่าเพิ่งไผ
มันเผ็ดดอก
สิมา
อยู่ถุง
เอา เอาหิว
ช่วย
นี่นี่อยู่นี่
มาทา
กะละมังนี่เด้อยู่ประแดก
กะละมังกะละมังปลาแดก
รถรถไถกันน่ะเพิ่นได้ขึ้น
ช่วย ยังมี
อืม
เอาบอก
ถ้าเจ้าบ่ขายบอกว่า
น้อง
จัก
ห้าห้าหมื่น
โอ้ยหามื้อก็ไปซื้อเอารถเนาะ
เดี๋ยวเขาเอาถ้วยมา
ลาบปลาแดกกินบ่ไปไง
จั่ว
เดี๋ยวเขาเอาถ้วยมา
ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบมีอยู่ครับ
เอาพ่อใหญ่
อุ้ยอันนั้นมก นี่ลาบปลาแดก
ลาปลาแดกแซ่บ
วางในกันเจียว
ลาเขาสิว่าเขามาตัวกูกับจ้างมัน
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดคู่เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
มาหลอกกูกินซุปบ่ให้กูกินแนวอื่นสิว่า
อุปสรรคนานาฉันรู้ดอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เธอเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณี น้ำตาริน
แต่จะ แต่จะมาที่เลย
ตกดินพร้อมกันทุกเมื่อ
จะไป
การก็เกลือ
เออเห็นแล้วตัด
มนมอง
คือหาแต่เงากันยังว่าลั่งท่ง
ต้องยอ มเพี
สุดยอดเลย ไป
บ่ถ่ายถ่ายมันได้เวลา
ไอ้ติดต้มชนะก็สิได้ปรับปรุง
แล้วแต่อารมณ์
ใจน้องนี่จริงจังต่างปอใจน้องนี่จริงจังต่างปอว่าได้เห็นพี่พ่อเราเหงาหน้าสอดอยากคือดังตอน